สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ดังกินโดนัทแล้วนะคะ นี่นะคะ วันนี้กล้องขุ่นนะคะ เดี๋ยวยังไงต้อง ขอคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แบบว่ากล้องขุ่นมากเลยไปปรับแต่งใหม่นะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เก่งด้วยนะคะ บาย